สวัสดีครับเซลบอยครับ พบกันบรรยากาศแบบเช้าๆนะครับแบบ real ๆในการส่งมอบรถยนต์ใหม่นะครับ เป็นรุ่น Space Cab 1.9 เกรด L นะครับ MY 24 นะครับ ซึ่งราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 720,000 บาทนะครับ 720,000 บาทได้อะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอก Air Curtain ใหม่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันนะครับลู่ลม การดีไซน์ออกแบบสวยงามครับโฉบเฉี่ยวนะครับในส่วนของตัวสีก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสีบรอนซ์เงิน สีเทานะครับเทาโอเปกหรือว่าเป็นสีขาวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพาไปดูว่ารุ่นนี้เรามีอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานมาจากโรงงานเลยมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยเป็นล้อแม็กนะครับขอบ 16 โอเค เป็นตัวล้อ กระจกไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับคือปรับขึ้นลงได้นะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับล้อแม็กนะครับไฟ LED นี่ Triple Armor นี่เป็น signature ของ Isuzu เลยนะครับมาพร้อมความปลอดภัยนะครับ กล้องถอยนะฮะ มาพร้อมกับตัวภายในก็จะมีตัวจอไปชมกัน นี่อันนี้เป็นเกรด L นะครับ ก็จะมีพวงมาลัยพร้อมกับตัวจอนะครับ เชื่อมต่อ multifunction ได้นะครับ จอสามารถที่จะใช้เป็น Apple CarPlay เป็น Android Auto ก็ได้แค่เปิดได้สะดวกสบายนะครับ กับการใช้งานของเรานะฮะ ห้องโดยสารกว้างนะครับ กว้างสะดวกสบายจะเป็นผู้โดยสารนั่งหรือจะเป็นสินค้าที่มีการบรรทุกก็ได้นะฮะโอเค มาถึงด้านท้ายกันบ้าง นี่ด้านท้ายของเรา จะถนัดไหม จะโชว์โอเค นี่ฮะตัวกระบะกว้างและลึกนะครับ เป็น built-in ตัวนี้เป็น ขึ้นรูปชิ้นเดียวนะฮะ กว้างและลึกทนทานแข็งแรง ขึ้นลงง่ายจับง่ายครับสะดวกสบายมาพร้อมกับกันชนหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรด L นะครับ วันนี้เราทำโปรโมชั่นกันนะครับ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ 24,000 บาท พร้อมประกันภัยประเภท 1 อุปกรณ์เสริมครบเลย ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเลมิน่ากระบะแม็กไรเนอร์นะครับ ผ่อนเบาๆครับ 10,000 นิดๆเท่านั้นเอง 7 ปี หรือจะเลือกผ่อน 6 ปี 72 งวดนะครับ 11,000 บาทก็ได้นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ มาตรฐานในการใช้งานประหยัดน้ำมันทนทานนะฮะมาถึง อีซูซุประกิตมอเตอร์ของเราได้เลยครับเซลบอยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ